ผ่านร่องของพื้นดินที่เป็นรอยคลื่นนะครับก็จะยิ่งทำให้ พลังของสึนามินั้นยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับผมว่าตอนนี้มันน้องๆกันแล้วล่ะครับ ก็เชื่อว่าแต่ก็ยังเชื่อในความตั้งใจของรัฐบาลนะครับที่ วันนี้ต้องใช้คำว่าร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆนะครับทุกฝ่ายในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็ยังเชื่อใน ความศักดิ์สิทธิ์ของพระสยามเทวาธิราชนะครับคงจะปกป้องประเทศไทยเราให้พ้นจากต้องถือว่าเป็นภัยร้ายแรงที่สุด ก็ว่าได้นะครับที่ได้เกิดขึ้นมาในเมืองไทย นะครับ ผมเองตั้งแต่รับราชการมานะก็เจอภัยพิบัติมามากมายโดยเฉพาะภาคใต้เป็นภาคที่จะเจอภัยพิบัติมามากกว่าใครทั้งหมด นะครับไม่มีภาคไหนที่จะเจอความรุนแรงของภัยพิบัติเท่ากับภาคใต้ นะครับตั้งแต่ปี 05 นะครับเป็นที่ก่อกำเนิดของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับหลายคนถ้ารุ่นเก่าๆจะรู้ดีแหลมตะลุมพุก นะครับเป็นครั้งแรกที่คนตายหลายพันคนซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาในเมืองไทยนะครับก็เกิดขึ้นที่แหลมตะลุมพุก นะครับอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชและเป็นที่ก่อกำเนิดของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ นะครับครั้งนั้นก็แหลกลานปี 2531 นะครับก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเองเช่นเดียวกันนะครับที่อำเภอพิปูน นะครับหลายคนถ้าได้ตามข่าวก็จะเห็นว่าที่ดินไหลลงมาพร้อมกับซุงทั้งหลาย นะครับและส่วนหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย ถัดมาปีเดียวครับ 32 พายุเกที่ชุมพรแหลกลานอีกเช่นเดียวกัน นะครับอำเภอปะทิวแทบจะทั้งอำเภอก็ว่าได้ นะครับ อำเภอเมืองบางส่วนของจังหวัดชุมพร นะครับ และที่แหลกมากที่สุดก็คือ 26 ธันวาคม 2547 นะครับสึนามิเข้า 6 จังหวัดอันดามันของภาคใต้ นะครับนั่นก็แหลกลานมหาศาลนะครับพี่น้องเราบางตำบลวังทองอาจจะมีบางคนที่เคยไปเสียชีวิตที่นะครับที่จังหวัดพังงาที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ ครั้งนั้นก็แหลกลานมากๆคนตายเป็นหมื่น นะครับ แต่ว่าถ้าผมเอามาเปรียบจากสึนามิเมื่อปี 47 กับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับผมว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าครับ รุนแรงกว่ามากด้วย นะครับแล้วทั่วหน้าทั่วตา นะครับอยากจะเรียนกับพี่น้องว่าธรรมชาตินั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆนะครับ เรารังแกธรรมชาติมาก ธรรมชาติก็ลงโทษเราเลย นะครับและปีนี้ทั้งปีตั้งแต่ปี 54 ต้นปีมานะครับท่านจะเห็นว่าภาคใต้โดนไปแล้ว นะครับภาคเหนือโดนแล้วภาคอีสานของเราโดนไปส่วนหนึ่งตอนนี้ภาคกลางทั้งหมด นะครับ มันแทบจะทุกภาคของประเทศไทยแล้วครับยังเหลือภาคตะวันตกก็คือฝั่ง ตั้งแต่จังหวัดกาญขึ้นไปที่ยังไม่มีภัยเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับนอกนั้นหมดแล้วครับ เหลือภาคตะวันออกบางส่วน นะครับก็คือแถวชลบุรีนะครับจันทบุรีตราดอันนี้ยังไม่มี นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยผมมองแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับ เชื่อว่าภาคใต้ก็เกิดอีกนะครับเพราะร่องมรสุมก็ลงไปทางภาคใต้ มันเป็นภัยที่พวกเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับนะครับกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น นะครับที่สำคัญของเรื่องของ การร่วมแรงร่วมใจกันนะครับความสามัคคีของพี่น้องเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะสามารถนะครับดูแลประเทศชาติของเราไว้ได้นะครับวันนี้ต้องเรียนว่าพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศที่ไม่ประสบภัยนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือนะครับพี่น้อง ที่ ต้องใช้ว่าอยู่กับน้ำมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ เกิดเหตุตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ กันยายนและตุลาคมนะครับมันหนักที่สุดก็ช่วงเดือนกันยานะครับกันยาตุลาแต่บางจังหวัดเนี่ยโดนตั้งแต่สิงหานะครับวันนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องเรียนกับพวกเราว่า ในประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้ที่ดีที่สุดนะครับ อยู่อีสานเหนือนะครับ อีสานเหนือที่ดีที่สุดนะครับ อีสานใต้ตอนนี้ก็ท่วมอยู่ นะครับ ดีที่สุดเป็นอีสานเหนือนะครับขอให้พวกเราช่วย การรักษาพื้นที่รักษาที่ดินเอาไว้เลยครับ นะครับมันก็จะมีคนมากว้านซื้อที่ดินมากมายไม่ว่าจะสร้างสวนยางพาราไม่ว่าจะมาสร้างบ้านเรือนนะครับเพราะเขาทำนายไว้ว่าในปีหน้าชายทะเลจะมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ นะพวกเราไม่ต้องไปเที่ยวชายทะเลไกลครับไปขอนแก่นก็ได้เที่ยวชายทะเลแล้ว คำทำนายนะครับอย่าไปยึดกับมันมากนะครับเดี๋ยวจะฟุ้งซ่านไปแต่พูดให้ฟังว่าที่ดินจะมีราคาแพงยิ่งขึ้นนะครับเจ้าคงจะรู้ดีว่าที่ดินจะมีราคาแพงยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของการมาลงทุนในการทำสวนยางพาราจากกลุ่มนายทุนจากภาคใต้จากภาคกลางรวมถึงหลายคนที่กลัวคำทำนาย นะครับกลัวคำทำนายก็จะมาซื้อที่เพื่ออยู่อาศัย ในภาคอีสานกันมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดครับ จังหวัดอุดรธานี จะเป็น แหล่งสำคัญของอินโดจีนนะครับ จะถือว่าเป็นศูนย์กลางของอินโดจีนก็ว่าได้ นะครับ ที่จะทำการเปิดเป็นธุรกิจการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นประตูที่จะเดินทางไปสู่ประเทศเวียดนามประเทศจีน นะครับ อุดรธานีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอุดรธานีที่มีความเจริญอยู่แล้วจะยิ่งหนักเข้าไปอีกคำว่าหนักก็คือจะเจริญหนักขึ้นไปอีกนะครับ ผมเชื่อว่าโรงงานอาจจะต้องมาที่บ้านดุง นะครับโรงงานผลิตทั้งหลายเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ นิคมโรจนะนะครับที่อยุธยา นะครับนวนครทั้งหลายเนี่ยผมว่า บรรดาบริษัทต่างประเทศบริษัทต่างชาติข้ามชาติที่เข้ามาลงทุนเป็นหมื่นล้าน ในประเทศไทยเราเนี่ยครับวันนี้ต้องคิดใหม่แล้วนะครับ ต้องคิดใหม่แล้วครับ เพราะเขาเสียหายเป็นแสนล้านนะครับครั้งนี้ วันทำเลที่ตั้งของโรงงานทั้งหลายเนี่ยต้องถูกมองใหม่แล้ว หากมองว่าเมืองไทยยังมีความจำเป็นในเรื่องของในการก่อสร้างโรงงานเพื่อที่จะส่งออกหรือจะผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องมองกันแล้วครับว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย จะเหมาะที่จะเป็นโรงงานต่อไปหรือไม่ นะครับแต่จริงๆถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ ย้อนหลังไป ตั้งแต่กรุงสุโขทัยกรุงอยุธยาเนี่ยครับ อยุธยารอดจากการตีของพม่ามาได้ก็น้ำท่วมทั้งนั้นแหละครับ นะครับยันเอาไว้ยันเอาไว้รอให้ฤดูน้ำหลากมาพม่าก็ต้องยกทัพกลับไป นะครับ แต่ว่าเราส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยศึกษาประวัติศาสตร์กัน นะครับถ้าศึกษาให้ดีก็มันไม่เหมาะแล้วครับที่จะไปตั้ง เป็นโรงงานหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะมันพร้อมที่จะถูกอุทกภัยได้ตลอดเวลา นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่รุ่นใหม่ๆก็ไม่ใส่ใจกับประวัติศาสตร์กัน นะครับมักจะมองข้ามประวัติศาสตร์ซึ่งแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาเองก็ถอดวิชาประวัติศาสตร์ออกไปจากระบบการเรียนการสอน เพิ่งจะเอากลับเข้ามาในไม่นานที่ผ่านมานี้เองนะครับถ้าใครรุ่นอายุคราวเดียวกันจะรู้ว่าเราตอนเรียนหนังสือกันก็ต้องท่องประวัติศาสตร์จำได้หมดแล้วครับ นะครับตั้งแต่กรุงสุโขทัยกรุงอยุธยากรุงธนบุรีจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆก็จะมองข้ามประวัติศาสตร์กันไปสนใจทำไมไม่เห็นจะมีอะไรน่าศึกษานะครับเป็นเหตุให้หลายสิ่งหลายอย่างเรามองข้ามไป นะครับ